มนุษย์คือผู้มีจิตใจสูง คือผู้มีปัญญาเหนือกว่าสัตว์ทั้งหลาย เพราะเรารู้จักแยกแยะความดีความชั่ว รู้จักความควรและไม่ควร รู้จักละอาย รู้จักเกรงกลัว และสามารถสร้างวัฒนธรรม อารยธรรม และศาสนา สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าเรามีคุณธรรมที่สั่งสมมานาน โดยเฉพาะปัญญาเป็นรัตนะที่ส่องทางชีวิต แต่ถึงกระนั้นในจิตใจของเราก็ยังมีความมืด คือกิเลสและกรรมเก่า ที่บดบังให้เห็นผิดเป็นชอบ ให้หลง ให้พลาด คำว่าชีวิต ไม่ใช่เพียงแค่ลมหายใจของร่างกาย แต่รวมถึงสุข ทุกข์ เจริญ เสื่อม ที่เกิดขึ้นกับแต่ละคน หลายคนวาดภาพอนาคตไว้สูงส่ง แต่บางครั้งอาจลืมมองว่า เรามีเหตุปัจจัยพอหรือไม่ที่จะไปถึงจุดหมายนั้น ถ้าหวังเกินวิสัยก็เหมือนสร้างวิมานบนอากาศ แม้ฝันจะงดงาม แต่ไม่อาจสำเร็จได้ ชีวิตของเราเกิดขึ้นจากตัณหาและกรรม เราเองเป็นผู้ปรารถนา เราเองเป็นผู้ทำกรรม เรานี่แหละคือผู้สร้างชีวิตของตนเอง เมื่อเราทำสิ่งใดด้วยความอยาก สิ่งนั้นจะกลายเป็นกรรม และผลแห่งกรรมนั้นจะย้อนกลับมา เป็นชีวิต เป็นความจริงที่เราต้องเผชิญ ความเปลี่ยนแปลงคือทุกธรรมดาของชีวิต เกิด แก่ เจ็บ ตาย ไม่มีใครหนีพ้น แม้แต่พระพุทธองค์ก็ทรงชี้ว่า ทุกข์คือความจริงของชีวิต เราเจ็บเพราะพลัดพรากจากสิ่งที่รัก เราเศร้าเพราะไม่ได้สิ่งที่ปรารถนา นี่คือธรรมดา ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่เป็นสิ่งที่ต้องเข้าใจ เราทุกคนเติบโตมาได้เพราะความเมตตาของพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ญาติ มิตร หากไม่มีใครเมตตา เราคงไม่มีโอกาสยืนอยู่ในโลกนี้ เมื่อได้มาแล้วก็ควรให้ต่อ ให้ด้วยใจเมตตากรุณา โดยเริ่มจากเมตตาตัวเอง แล้วค่อยขยายไปสู่คนใกล้ คนไกล และทุกชีวิต ตนรักชีวิตฉันใด สัตว์อื่นก็รักชีวิตฉันนั้น จึงไม่ควรเบียดเบียน ไม่ควรฆ่า ไม่ควรทำร้าย ไม่ควรสร้างสุขให้ตนด้วยการสร้างทุกข์ให้ผู้อื่น ความแก่ความตายคือสัจธรรม ไม่มีใครหลีกพ้น แต่คนมากมายกลับประมาท เหมือนไม่เคยจะแก่ ไม่เคยจะตาย มัวเมาในความสุขชั่วคราว แล้วก็หลงทำชั่ว การฆ่าตัวตายไม่ใช่ทางออก แต่เป็นทางตัน เป็นโมฆกรรม คือกรรมที่เปล่าประโยชน์ ชีวิตยังมีค่าเสมอ ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ เราก็ยังสามารถทำสิ่งดีๆได้อีกมาก ถ้ามีธรรมะอยู่ในใจ เราจะเห็นทางออก แม้ในวันที่มืดมน ธรรมะเปรียบเสมือนแสงไฟที่ช่วยดับเพลิงแห่งปัญหา แม้ไฟจะลุก แต่ไฟเล็กก็ดับง่ายกว่าปล่อยให้ลาม พระธรรมเกี่ยวข้องกับทุกคน ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ ชายหรือหญิง ถ้าเราตั้งใจประพฤติธรรมตามกำลังของตน เราจะพ้นจากภัย พ้นจากทุกข์ได้ พระธรรมคุ้มครอง เพียงแค่เราเปิดใจให้ธรรมะนำทาง เราก็จะไม่หลง ไม่เผลอ และไม่พลาด จงอย่าประมาทในชีวิต อย่าลืมเมตตา อย่าทิ้งธรรมะ เพราะธรรมะคือเครื่องคุ้มครองที่แท้จริง